เมนูต่อไปที่พลจะทำนะครับต้องบอกว่าเป็นความลงตัวของรสชาติในเมนูจาน pasta ครับซึ่งพลจะมีเชฟคนพิเศษมาปรุงให้พลนะครับเชฟคนนี้เป็นเชฟผู้หญิงครับมาจากร้านอาหารดังในแคว้นทัสคานีนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยพลต้องบอกเลยครับว่าจองคิวยากมากๆครับแม้แต่เซเลบริตี้รวมถึงมิชลินสตาร์เชฟก็ยังนิยมไปรับประทานที่ร้านนี้นะครับและวันนี้นะครับเชฟโมนิก้าก็จะมาปรุงเมนูที่มีชื่อว่า Spaghetti with beetroot cream and gorgonzola mousse ครับ และแล้วตอนนี้นะครับเชฟโมนิก้าก็อยู่ข้างๆพลแล้วก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาถามเชฟกันก่อนดีกว่าครับว่าเมนูนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง
Ok, questa ricetta esula un po' da quello che è la tipica cucina toscana, in quanto viene introdotto il sedano rapa, che è un ingrediente nuovo. È una ricetta moderna in quanto è di facile realizzo e di brevi cotture. Gli ingredienti per questa ricetta sono il sedano rapa, la barbabietola rossa e il gorgonzola.
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับหัวอันนี้เนี่ยนะฮะคือมันเป็นตัวหัวที่เป็นรากของ celery นั่นเองครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมว่าเราลงมือกันเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นเชฟก็เอาเจ้าเนี่ยนะครับหัว celery เนี่ยใส่ในหม้อนะครับในเมนูอาหารอิตาเลียนเนี่ยนะครับ น้ำมันอย่างเดียวเลยที่ใช้ก็คือ olive oil ส่วนเนื้อหมูที่หั่นอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะเรียกว่า pancetta นะครับซึ่งจะมีลักษณะที่ต่างจากเบคอนเพราะว่าเบคอนเนี่ยเป็น smoke เป็นลมควันแต่ตัว pancetta เนี่ยไม่ได้ลมควันนะครับยังมีลักษณะที่ดิบอยู่เชฟก็จะใส่ลงไปในหม้อทั้งหมดเกลือพริกไทยด้วยนะครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ10นาทีนะครับเชฟก็เปิดฝาหม้อฮะแล้วก็คนนิดหนึ่ง ระหว่างที่เราคอยให้เขานุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนที่2กันครับทำกันเลยดีกว่าครับเชฟครับ
Ok.
กอร์กอนโซล่านะครับก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับบลูชีสนะครับแต่ต้องบอกว่าเวลาในการบ่มเนี่ยของเจ้าตัวกอร์กอนโซล่าเนี่ยจะใช้น้อยกว่าดังนั้นเขาจึงมีเนื้อมี texture ที่นุ่มกว่านะครับเชฟก็ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็บี้ให้เนื้อแตกนะครับ เสร็จแล้วเชฟก็เอามากรองนะครับเพื่อให้ตัวครีมของเราเนี่ยครับที่มีรสของชีสกอร์กอนโซล่าอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีลักษณะที่เนียนดีครับ หลังจากนั้นเราก็พักให้เย็นลงนะครับแล้วเราก็มาใส่ในขวดเหมือนขวดบีบวิปครีมนะครับ ตอนนี้นะครับตัวที่เป็นกอร์กอนโซล่ามูสก็อยู่ในขวดแล้วหลังจากนี้เรานำไปแช่ในตู้เย็นใช่ไหมครับเชฟ
Sì.
ผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะครับ เชฟก็ใส่น้ำสต๊อกผักลงไป ต้มต่อไปนะครับ เพราะว่า เชฟแกต้องการให้ตัวรากของ celery เจ้าหัวรากของ celery เนี่ยนะครับมีความนุ่มจริงๆครับ ตัว beetroot ตัวนี้เชฟก็ นำไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ต้มให้สุกแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับผม แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ และก็พริกไทยครับ หลังจากนั้นเราก็ปั่นนะฮะ ให้ beetroot มีลักษณะแบบว่าเนื้อเนียนเป็นเหมือนครีมครับ แล้วก็นำออกมาพักนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวหัว celery ของเชฟใช้ได้ยังนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนประกอบตัวนี้มาปั่นด้วยเช่นเดียวกันครับ เจ้าหัว celery นะครับ รวมๆแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20-25 นาทีครับ โอเค หลังจากปั่นเสร็จแล้วนะครับ เชฟก็เอามากรองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นครีมที่เป็นหัวของ celery นะครับ ตัวนี้ beetroot แล้วก็มีกอร์กอนโซล่ามูสที่อยู่ในตู้เย็นนะครับเชฟครับ ตอนนี้เราก็จะต้มเส้น pasta ละครับ ต้มเส้น pasta นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่เกลือนะฮะ ในระหว่างที่เชฟต้มเส้น pasta นะครับ เชฟก็จะมาทำตัวซอส กลับมาที่ชีสกอร์กอนโซล่าอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวก็ใส่ลงไปเลยทั้งก้อน เชฟใส่ครีมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนประกอบของนมครับ เส้นใช้ได้แล้วนะครับ เชฟก็ตักเส้นออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้เส้นเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้ al dente ดีทีเดียวนะครับ แต่เชฟจะเอามาทำให้สุกต่อในกระทะของตัวชีสซอสนะครับ เชฟก็จะเคี่ยวซอสให้ข้นขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ตัว beetroot ที่เราทำเป็น puree ไว้ลงไปครับ ว้าว โอ้สีสวยมากๆนะครับ ออกมาเส้นของเราก็จะเป็นเส้นสีชมพูนะฮะ เป็นสีสันที่สวยงามนะครับ ขึ้นมาทีละ layer นะฮะ ส่วนประกอบสุดท้ายที่ผมซ่อนไว้ในตู้เย็น ตะเนียง ว้าวเสร็จเรียบร้อยน่ารับประทานมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับเชฟ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟโมนิก้ามาก ๆ นะครับ และนี่ก็คือเมนูสุดพิเศษที่เรานำมาฝากวันนี้ครับ Spaghetti with beetroot cream and gorgonzola mousse ครับ แฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารนะครับ สามารถชมรายการพลพรรคนักปรุงได้ 24 ชั่วโมงนะครับ และถ้าเผื่อไม่อยากจะพลาดรายการของเราเพื่อความมั่นใจกดปุ่มข้างๆนี้เลยครับ